สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Thutchet นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะได้ไปโรงเรียนใหม่วันแรกนะครับ ก็คือโรงเรียนเดิมของเราก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ตอนม หนึ่ง เราก็ได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนั่นเองครับ ซึ่ง Leo ก็เรียนออนไลน์มาทั้งหมดหนึ่งเทอมกับอีกครึ่งเทอมนะครับ ซึ่งครึ่งเพราะฉะนั้นครึ่งเทอมหลังนี้นะครับ เราก็จะได้ไปเรียน onsite แล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนไปโรงเรียนกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่บนรถนะครับ อาจจะต้องไปแต่เช้าหน่อยเพราะว่าบ้าน Leo อยู่สมุทรปราการแต่โรงเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะครับ มันจะห่างประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ตอนเช้าในหมู่บ้านนะครับ ยังสวยเลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือทางเข้าโรงเรียนนะครับ อาจจะรถติดหน่อยครับ เราก็จะถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในโรงเรียนกันเลยนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะมากนะครับลงละนะครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินเข้าโรงเรียนนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ พักกลางวันแล้วนะครับ แดดร้อนมากเลยครับ อาหารกลางวันเป็นผัดกะเพรากับไส้กรอกนะครับ อร่อยมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นในโรงอาหารนะครับ มาตรการป้องกันก็คือเวลาทานข้าวห้ามหันหน้าเข้าหากันนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยครับ อันนี้ก็ไปถ่ายรูปที่สนามฟุตบอลนะครับ ก็เท่มากเลยครับ ช่วงบ่ายก็มาเรียนคาบบ่ายนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปตอนเรียนนะครับ ตอนเรียนก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณของห้องสมุดนั่นเองครับ อันนี้ก็ถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆกรุ๊ป A นะครับ ก็มาแค่ครึ่งห้องครับ โอเค ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะครับ ก็รอแม่มารับครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเลิกเรียนนะครับ Leo ก็เลิกเรียนแค่บ่ายโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆก็ร่มรื่นเย็นสบายครับ นี่ครับ รถไฟฟ้าโมโนเรลเปิดแล้วนะครับ อย่างเท่เลยครับ สายสีเหลืองหรือทองก็ไม่รู้ ตอนกลับก็ผ่านซีคอนนะครับ ก็อาจจะไปซื้อเลโก้ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ไปทำการผจญภัยที่โรงเรียนมานะครับ ก็คือได้ไปเรียน onsite หนึ่งวันนะครับ ก็การเรียน onsite นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากการเรียนออนไลน์นะครับ ก็ถ้าเรียน onsite นะครับ เราก็จะได้เจอเพื่อนๆนะครับ แต่เราก็ต้องระวังตัวนะครับ อย่างโรงเรียน Leo เวลาทานข้าวนะครับ ก็ต้องนั่งแยกกัน เราก็ต้องเตรียมช้อนส้อมไปเองนะครับ ก็การเรียนสองแบบมันก็มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ไม่ว่าเราจะเรียนแบบไหนเราก็ต้องระมัดระวังในตัวเองนะครับ ก็เหตุผลที่เราถ่ายคลิปนี้นะครับ ก็คือเราอยากจะเก็บคลิปนี้ไว้ดูนะครับ ตอนลีโอโตขึ้นนะครับว่ามาเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการวันแรกเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็น Leo ตอนตัดต่อนะครับ คลิปนี้นะครับอัดไว้เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันลงคลิปก็คือวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ Leo อาจจะลงคลิปนี้ช้าไปหน่อยนะครับ เนื่องจากการไปโรงเรียนที่การไปเรียนโรงเรียน การไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ มันทำให้ กว่าจะถึงบ้านนะครับ งานมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ต้องแบ่งเวลาทำงานที่โรงเรียนด้วยนะครับ ก็โลอาจจะไม่ได้มีเวลามาตัดต่อคลิปนี้นะครับ ก็ขอโทษที่ลงคลิปนี้ช้าด้วยนะครับ และเหตุผลที่โลตัดสินใจอัดคลิปนี้นะครับ ก็คือโลอยากจะเก็บไว้ดูตอนโตนะครับ ว่าบรรยากาศการไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ครับทุกคนก็หลังจากที่ ไปโรงเรียนมาได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ โรงเรียนก็ ปิดเลยนะครับ เพราะว่า โรงเรียนนะครับพบผู้ติดเชื้อนะครับ แต่ลีโอยังปลอดภัยนะครับ ก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์อีกแล้วนะครับ ก็อยากไปโรงเรียน ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ตอนนี้โลยังปลอดภัยนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย มันเหลือเวลาเรียนอีกแค่สองอาทิตย์นะครับ แล้วลีโอก็จะไปมสองแล้วนะครับ สรุปว่ามหนึ่งได้ไปโรงเรียนแค่อาทิตย์เดียว ทำไมมันน่าเศร้าอย่างนี้ครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาความปลอดภัย ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ